หลายคนเคยสงสัยใช่ไหมคะ ว่าเวลาที่นักล่าหุ้นซิ่งทำการบ้านหลาย ๆ ตัวเนี่ยนักล่าหุ้นซิ่งจะบอกเสมอว่าการบ้านหุ้นทุกโพสต์นะคะ ไม่ได้ใช้เทรดในวันเดียวใช่ไหมแล้วเรามีวิธีการเลือกหุ้นเทรดยังไง ให้ปังปุริเย่อะไรเงี้ยครูบอกว่าเลือกตัวเดียวก็เพียงพอใช่ไหมไอตัวเดียวที่ครูพูดเนี่ยเฮ้ยมันคืออะไรอะ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะครูจะมาเฉลยมาให้คำตอบเรื่องนี้เนาะไปฟังกันค่ะ ไปกัน อันดับแรกนะคะ สิ่งที่เราต้องโฟกัสเลยก็คือเราต้องโฟกัสหุ้นที่ volume เข้าค่ะ เพราะว่าหุ้นที่ volume เข้านะมันแสดงให้เห็นถึงความต้องการซื้อขายเนาะก็แสดงถึงอุปสงค์อุปทานนะคะ ที่มีความต้องการในหุ้นตัวนี้มากเป็นพิเศษนั่นเอง แต่ครูจะให้ Key to Success นิดนึงนะก่อนที่หุ้นจะขึ้นเนี่ยมันไม่ค่อยมี volume นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูให้ออกเนาะถ้ามี volume เข้าเยอะๆบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นกลางเทรนหรือปลายเทรนก็ได้ ก็ต้องดูกราฟประกอบด้วยนะคะ อย่าลืมล่ะ ข้อที่ 2 เลือกตัวที่เปิดเหลืองหรือเปิดเขียวขึ้นไป บางทีนะถ้าสมมุติว่าเราไปดูหุ้นที่มันเปิดแดงเนาะบางทีมันอาจจะเป็นหุ้นแบบ short ซึ่งการเล่นหุ้น short เนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเทคนิคเชิงลึก ถ้านักเรียนเป็นมือใหม่มากๆอ่ะถ้านักเรียนไปเล่นหุ้น short อ่ะมันจะค่อนข้างที่จะเล่นยากนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นหุ้นเปิดเหลืองหรือเปิดเขียวเนี่ยมันจะเป็นการ confirm การที่มันจะขึ้นต่อได้มากกว่าเนาะมีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้มากกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นครูก็จะเลือกโฟกัสหุ้นที่มันเปิดเขียวก่อนเนาะนะคะ ถ้าเปิดเขียวไม่มีเราค่อยมาดูตอนที่มันเปิดเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ข้อที่ 3 เลือกหุ้นที่อยู่ในเทรนขาขึ้นเทรนขาขึ้นดูยังไง ก็คือเอาง่ายๆเลยนักเรียนเอา trend line ไปตีเห็นไหมมันก็จะเป็นเทรนขาขึ้นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะทำให้หุ้นเนี่ยขึ้นได้เร็วและแรงเนาะถ้าเป็นหุ้นขาขึ้นเนี่ยมันก็จะขึ้นเร็วและแรงมากกว่าหุ้นที่เป็นขาลงโอเคไหมนะคะ แต่ว่าก็อย่าลืมดูการสิ้นสุดเทรนด้วยนะ แล้วก็ข้อที่ 4 หุ้นตัวนั้นนะจะต้องมีระยะห่างของแนวมากๆ โดยดูจากแนวรับแนวต้านของแท่งเทียนนั่นเอง สมมุติว่าหุ้น A ละกัน มีแท่งเทียนแท่งก่อนหน้าเนาะมีลักษณะที่ห่างกันมากๆ แล้วระหว่างแนวรับกับแนวต้านนะคะ เช่น ถ้าแนวอยู่ที่ 1 บาท1บาท20 เห็นไหมเราได้กำไรประมาณ 20 สตางค์ถูกไหมสมมุติว่าแนวอยู่ที่ 1 บาทถึง1บาท5เราก็จะได้กำไรจากหุ้นตัวนั้นประมาณ 0.05 สตางค์ซึ่งอันนี้เราก็จะเลือกหุ้นที่มันมีระยะห่างของแนวมากกว่า เราจะได้กำไรมากกว่านั่นเอง แล้วก็ข้อที่ 5 นักเรียนต้องได้กำไรหรือ RR ไม่น้อยกว่า 3 ช่อง นักเรียนต้องได้ 3 ช่องขึ้นไปอะเนาะบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า RR เนี่ยมันย่อมาจากอะไรครูจะพูดให้ฟังในคลิปนี้เลย RR ก็คือย่อมาจาก Risk Reward Ratio นั่นก็คืออัตราส่วนระหว่างความเสี่ยงและผลตอบแทนนั่นเอง ก็คือถ้าสมมุติว่า RR เนี่ยมันน้อยกว่า 3 ช่องเนาะมันก็อาจจะไม่คุ้มค่าใช่ไหมเพราะฉะนั้นการคำนวณ RR เนี่ยจะสำคัญมากก็คือคำนวณยังไงก็คำนวณเหมือนข้อที่ 4 ที่ผ่านมาที่ครูบอกเนาะก็คือดูระยะห่างของแนว ข้อที่ 6 นะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ อย่าลืมคำนวณกำไรที่ต้องการ ครูจะพูดเสมอนะ เวลาที่นักเรียนเลือกหุ้นเทรดเนี่ยเลือกหุ้นตัวเดียวก็เพียงพอ สมมุติว่านักเรียนซื้อ 1 ล้านหุ้น คูณ 10 สตางค์ก็ได้กำไร 100,000 บาทแล้ว แล้วไม่ต้องรอทั้งวันด้วยนะคะ สิ่งนี้ครูจะพูดเสมอ ถ้านักเรียนติดตามครูมานาน นักเรียนจะรู้ว่าครูพูดเกือบทุกคลิป พูดเกือบทุกไลฟ์พูดบ่อยมาก เพราะฉะนั้นอย่าลืมคำนวณกำไรที่ต้องการ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกราฟเทคนิค Technical Analysis เป็นจุดตั้งต้นเป็นหัวใจของนักล่าหุ้นซิ่ง แล้วก็ของเซียนหุ้นทุกคนเนาะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องมีความรู้เรื่อง Technical Analysis นะคะ ก่อนที่จะจากกันนะคะ ครูก็อยากจะฝากเรื่องนี้เอาไว้เนาะ ก่อนที่นักล่าหุ้นซิ่งนะคะ หรือเซียนหุ้นทั้งหลายจะเป็นร่มโพใหญ่ในวันนี้ทุกคนนะคะล้วนเคยเป็นเมล็ดพันธุ์ คือเราไม่มีวันรู้นักเรียน ว่าเราจะได้กินผลมันเมื่อไหร่ เรามีหน้าที่แค่ปลูกรดน้ำพรวนดิน แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดทำให้ถูกต้องที่สุด ดูแลมันให้ถูกวิธีคำว่าดูแลมันให้ถูกวิธี ถ้าเราดูแลมันไม่ถูกวิธีมันก็ล้มตายได้เหมือนกัน แล้วก็ทำให้สุดความสามารถแค่นั้น แล้วถ้านักเรียนทำดีที่สุดแล้วนะคะทำถูกวิธีแล้ว นักเรียนมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือทำต่อไปที่เหลือก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของจักรวาล เป็นหน้าที่ของบุญวาสนาทำให้ดีที่สุดในจุดที่ยืน แล้วครูก็อยากจะฝากเอาไว้นะ จงกล้าที่จะฝันที่ยิ่งใหญ่ หากแม้นนักเรียนเนี่ยไปไม่ถึงสิ่งที่คิดฝัน แต่ถ้าเมื่อใดกล้าก้าวจริงจัง ทุ่มเทกับมัน หากแม้นนักเรียนไปไม่ถึงฝัน ได้เสี้ยวหนึ่งนั้นหรือ 1% นั้น มันก็ยังดี สมมุติว่านักเรียนฝันที่ระดับโลก นักเรียนได้ 1% ของระดับโลก ได้เสี้ยวหนึ่งของระดับโลก มันดีไหมคะ มันดีกว่าชีวิตที่เราเคยเป็นเยอะเลย และถ้าใครนะที่อยากเป็นนักล่าหุ้นซิ่งนะ อยากรู้เรื่อง Technical Analysis ที่ลึกกว่านี้นะคะ อยากมีความสามารถ อยากเป็นเซียนหุ้นนะ ครูมีคอร์สระดับเซียนนะคะ ก็คือเทคนิค 21 วัน 21 วันฉันจะเปลี่ยนชีวิตคุณ ถ้าใครนะที่เรียนกับนักล่าหุ้นซิ่งนะคะ ใน 21 วันนี้แล้วจำเทคนิคได้ทั้งหมด แล้วเป็นเซียนหุ้นไม่ได้ ครูยินดีคืนเงินนะ และทำยังไงจะจำเทคนิคทั้งหมดได้ นักเรียนย้อนกลับไปตอนอนุบาล เราคัดลายมือกันใช่ไหม แล้วก็ตอนประถมที่เราท่องเทคนิคได้เนี่ยท่องสูตรคูณได้ เพราะเราท่องมันทุกวันใช่ไหมคะทำเหมือนตอนที่เราเรียนประถมเลยทำเหมือนตอนที่เราเรียนอนุบาลเลย แล้วนักเรียนก็จะจำได้จำเทคนิคทั้งหมดได้ แต่ว่านักเรียนก็ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่าครูมีคอร์สออนไลน์ บันทึกให้ดูย้อนหลังอยู่แล้ว ถ้าในกรณีที่นักเรียนจำไม่ได้เนาะนะคะ แล้วถ้าใครสนใจนะ ก็ทักมาที่ Line @aftercaptrader เนาะหรือนักเรียนคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ มันจะมีรายละเอียดของคอร์สเรียนให้อยู่นะคะ เราจะเรียนกันเดือนกุมภานี้แล้ว รีบเข้ามานะ ใครที่เข้ามาก่อนนะ สิ่งหนึ่งที่นักเรียนจะได้ก็คือจะได้ไปเรียนคอร์สออนไลน์ของรุ่นพี่ก่อน นักเรียนจะได้เปรียบกว่าคนที่มาทีหลังโอเคไหมถ้าเรารีบเข้ามาเนี่ยพอถึงวันเรียนจริงถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยนักเรียนก็จะแบบ action ได้เร็วเผลอๆจำได้แล้วก็ได้กำไรก่อนวันเรียนจริงอีกนะคะ ก็ถ้าใครสนใจเนาะก็ เดี๋ยวเจอกันในห้องเรียน ถ้าคุณชอบคลิปสาระดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แชร์ และอย่าลืมแท็กคนที่คุณรักนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย